การรู้อริยสัจสี่ทำให้มีตาสมบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก สามจำพวกอย่างไรเล่า สามจำพวกคือ คนตาบอด คนมีตาข้างเดียว คนมีตาสองข้าง ภิกขุทั้งหลายคนตาบอดเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่ง และไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายนี้แลคนตาบอด ภิกขุทั้งหลายคนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่ง แต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายนี้แลคนมีตาข้างเดียว ภิกขุทั้งหลายคนมีตาสองข้างเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่ง และมีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายนี้แลคนมีตาสองข้าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้มีตาสมบูรณ์เป็นอย่างไรเล่า คือภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลภิกขุมีตาสมบูรณ์